เตรียมวิบากวิบากนี้
ตอนนี้นะครับ กำลังแห่นาคนะครับ วัดสิงห์ทองเหนือ บ้านทรายมูลนะครับ อำเภอทรายมูลจังหวัดยโสธรของเรานะครับแห่นาคนะครับ คณะกองเหย้าจัดเจริญศิลป์มาแล้วนะครับพร้อมแล้วนะครับพี่น้อง แห่นาคนะครับ แห่นาครอบบ้านนะครับ รอบบ้านทรายมูลนะครับนี่ตอนนี้ ก็กำลังเริ่มนะครับ
เดี๋ยวไปแห่กองยาวแล้ว ภาพหน้าแต่ละกองแต่ละชุดนะครับเด้อ มีมรปักมีลูกมีผักไตมีบาทนะครับ นี่เพื่อในจุดนี้นะครับ มีบาทมีผักไตนะครับและมีลูกมรปักนะครับ มาที่เด็กมอบให้สำหรับให้การบวชเลี้ยงบวชพระ แล้วก็มีหมอนถือได้นะครับ เตรียมครับเตรียมนะเตรียมพี่น้องครับ เจ้าภาพเตรียมของเตรียมครับเตรียม
ของก็อย่างว่าเอิญยาก
อันนี้ไปหาเตรียมครับ
ไปว่าคันนี้ฮอด
ลงเลยครับ
ยังมีไอ้ของนี่อย่างร้อยบาทแล้วค่ะรถแห่ แล้วก็เสร็จรถแห่
คณะท่องเที่ยวครับ
เสียให้แล้ว
มีผู้ที่ร้อยวันมาติดเรื่องขบวนนะครับ
ใจนะมันเต้นไอ้อายนะมันก็เลย
พี่น้องพวกไปจาก ข้างนอกนะครับมาครับ ช่วงนี้ มีการแห่นาคอ้อมบ้านนะครับ เชิญพี่น้องนะครับผู้ที่ไปยังไงที่เสียขอเชิญครับขอเชิญ
บ่เหลือเสียนะ
ของเงาขนาดยังก็ยัง ของเงาขนาดยัง ยังไม่ทราบบ่เอ้า
ถือ
มานี่ว่าเป็นหนีเพียสาม
ถือบาทถือบาทมีบาทนี้สารพัดนะครับขาดไกลนะครับ ของพระท่านที่ท่านมีการบวชนะครับ ทุกเจ้าภาพนะครับเตรียมไว้ครับเตรียมไว้ แต่ของไปทัน มาจงไว้จนยังไว้ทางช่วงไปทันช่วงกันพระที่บวช ออกจากบวชนะครับ